โปรดิวเซอร์เรางง
โปรดิวเซอร์
<laughs> อ๋อ ตอนนี้ก็มาบ้านอาจารย์ป้อมเนาะ
ครับ
พูดไงดีอาจารย์ผมไม่ใช่เป็นพิธีกร
ก็ใส่ไปสไตล์ของพวกนั่นแหละ
<laughs> ก็คุย วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเดินทางรอบประเทศอาจารย์ป้อม
ครับ
ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาบ้านอาจารย์ในรอบกี่ปีแล้วอาจารย์ที่เราเจอกัน
ครั้งสุดท้ายเนี่ย3 ปี
แล้ววันนี้ผมอยากจะมาให้อาจารย์เล่าเรื่องทำไมถึงอาจารย์ป้อมอยากจะมีโปรเจกต์เดินทางรอบประเทศ
เป็นอย่างนี้ครับคือก่อนหน้านี้หาดใหญ่ฟาสเตอร์เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ขับรถอยู่ในหาดใหญ่นี่แหละนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ เราก็ไปเที่ยวเป็นปกตินะครับไปออกทริปสั้นทริปยาวบ้าง แรกๆก็เป็นทริปแบบไปกินกาแฟไม่กี่กิโล 4-5-50 กิโลในละแวกใกล้ๆจังหวัดเนี่ยครับ พอเสร็จแล้วก็เริ่มข้ามไปจังหวัด คือ ข้อดีที่น่าสนใจของภาคใต้มีเรื่องนี้ว่า เรามีทะเล
อืม
มีหาดทราย แล้วก็ไปนอนตามรีสอร์ทริมทะเลไปมาน่าจะ ทุกจังหวัดมั้ง
ครับ
ของภาคใต้แล้ว เสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าอยากจะขยายอำนาจการทำลาย
คืออยากไปไกลกว่านั้น
อยากไปไกลกว่านั้นนะครับแล้วมันเป็นธรรมดามันก็เป็น
นะฮะ
step up level เหมือนประมาณแบบนั้นนะครับเราก็อยากจะทำทริปที่มันยาวขึ้นแล้วก็พรรคพวกน้องๆที่ขับด้วยกัน
อืม
ก็เห็นตรงกัน
ครับ
ในปีน่าจะ 2011 ก็จะเป็นทริปแรกเหมือนกับไปลองดูไปแหย่ขาดูทริปนั้นจะเป็นการเขาเรียกว่า จาก ปักใต้สู่ใบขวาน ก็คือขับจากหาดใหญ่คือหาดใหญ่ฟัตเตอร์มีอยู่อย่างนึงคือถ้าขับรถเนี่ย
อืม
จะมีบุคลิกอย่างนึงคือขับออกจากบ้าน
ครับ
ไปแล้วก็ขับกลับมาจนถึงบ้านจะไม่นิยมไม่มีแนวคิดว่าขับไปแล้วก็ไปโหลดขึ้นไปแล้วก็ไปขับอยู่ปลายทางอะไรเงี้ย
อ๋อคือชิปไปชิปไป
ชี้ไปอะไรเงี้ยใช่ใช่
ชิปรถไปสมัยก่อนใช่ใช่อืม
แล้วก็ตลอดการเดินทางก็จะต้องไม่มีอุบัติเหตุ คือกุญแจสำคัญของการเดินทางไม่มีอะไรก็ง่ายๆเราไม่ขับรถเร็ว
ครับ
ขับรถแนวท่องเที่ยวก็อยู่ที่ประมาณ90 100นะครับ100 110 120อะไรพวกนี้นะครับ
เนี่ยแหละวันนี้ตรงนี้ที่อาจารย์เล่ามาคือเป็นเรื่องราวที่ก่อนที่จะมาเริ่มรอบประเทศใช่ไหม
ก่อนที่ถึงรอบประเทศครับ
อ๋อ
พอเราไปตอนนั้นไปเก็บใบขวานไปตะเข็บพอสมควรนะก็เก็บหลายจังหวัดในภาคอีสานเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพอไปถึงหนองคายเนี่ยก็เกิดอยากจะแหย่ขาออกไปเวียงจันทร์หน่อย
ครับ อืม
ก็เลยจอดข้ามไปที่เวียงจันทร์
นะฮะ
ไปนอนอยู่คืนหนึ่งแล้วก็กลับมาแล้วก็ตีรถกลับมา พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็มีความรู้สึกว่าน้องๆที่ขับรถด้วยกันในทีมนี่นะครับเป็นปัตเตอร์เนี่ย ไม่ได้สิต้องได้ไปบ้างต้องได้ทำได้ไปด้วย
ต้องไปด้วย อืม
ก็คุยกัน นะครับคุยกันจนได้ concept ว่าคือรอบประเทศเนี่ย เราเองอ่ะพวกเราเองไม่มั่นใจนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มีใครทำหรือยังเพราะว่าสมัยก่อน สมัยนู้นตอนนู้นแล้วกันนะครับพูดถึงสมัยก่อนมันเหมือน
13 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยไม่มีบันทึกหรือเรา search หาใน Google อะไรเนี่ยหรือบันทึกอะไรต่างๆเราจะไม่ค่อยเจอแต่จริงๆอาจจะมีเพียงแต่ว่า พี่ๆก็อาจจะไม่ได้บันทึกไว้หรือไม่ได้แสดงอะไรไว้เราก็ไม่ได้เจอก็เลยมันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจอ่ะ นะครับก็เลย คิดว่าอ้าวไปทริปรอบประเทศไทยกันสักทีหนึ่ง
แล้วอาจารย์เตรียมตัวตอนนั้นนะคือ ไอ้พวกหาข้อมูลอะไรยังไงได้บ้างตอนนั้น
ก็พอเราจบ concept นะครับว่าโอเคเราอยากจะทำ
อ่า
รอบประเทศไทย
ครับ
ผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลในเชิงลึกนะครับว่า ตรงไหน น่าสนใจหรืออะไรยังไงก็ในเบื้องต้นจริงๆก็
อืมอืมอืม
มาลากเส้นทางใน Google Map เนี่ยครับก็ลากขึ้นไป
ครับ
ยังมีแอบปล่อยไก่ด้วยซ้ำด้วยความที่อยากรอบประเทศเนี่ยมันมีช่วง
อืม
จังหวัดตากลงมาเนี่ยมันไม่มีถนนไง
อืม จังหวัดตากกาญจนบุรี
ใช่ใช่มันก็ต้องมันไม่มีถนน
มันเป็นป่าอุทยาน อ่าอ่า
HatyaiFaster เวลาที่เดินทางเนี่ย ในตอนนู้น
ครับ
ก็จะมีคนทำคลิป ไม่เยอะนะไม่ได้เยอะแต่HatyaiFaster
อืม
ทำทุกคลิป
อืม
คลิปสั้นคลิปยาวในการเดินทางเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นนะครับในทาง
ครับ
YouTube อะแต่ตอนนี้ก็หาไม่มีนอกจากว่า ไปติดเพลงลิขสิทธิ์
อืม อ่า
ก็เลยต้องลบไปปิดการมองเห็นไม่ต้องขออภัยแล้วก็
อ่า
ไม่ได้อัพขึ้นมาอีกจริงๆเปลี่ยนเพลงก็ได้อยู่แต่ไฟล์มันไม่มีคุณภาพแล้วก็เลยไม่เป็นไรนะครับ
อืม
คุณยศเนี่ย ให้กล้อง GoPro
อื
Hero One น่ะ
ม Hero One ตัวแรกเลย
เป็นตัวแรกเลย
สนับสนุนในการเดินทาง
ให้มาเฉยๆเลยมอบ
โอ้โหตอนนั้น GoPro ตัวเงินเท่าไหร่จำได้ไหม
หมื่น
เป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นอ่ะแพงอ่ะแล้วตัวแรกแล้วก็มาพร้อมเคสแบบคุณยศเนี่ยต้องขอบคุณมากจริงๆ
เป็นหมื่นเป็นหมื่น Hero One เลยนะ พร้อมเคสกันน้ำ
Hero One ตัวแรกเลยใช่ใช่
โอ้โหฟิลเตอร์เรียบร้อยมา action cam แรก
ดีมากที่สุดแล้ว
ๆครับ
ในวันนั้นนะครับในวันนั้นก็ขอบคุณคุณยศมาอีกทีกับเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ทำเรื่องราวของการเดินทาง
อืม อืม ครับ
คราวนี้จริงๆผมอ่ะไม่ได้ถนัดเรื่องของ การใช้ GPS เส้นทางอะไรมากนักก็ได้แต่กลางคือแบบอนาล็อกมาก
อืม แผนที่
เปิดแผนที่แล้วก็มาชี้ไล่จุดกันคุยกันว่าระยะทางจริงๆ14 วัน 7,000 กิโลเนี่ย ตอนแรกที่ทำแผนที่อ่ะมันอยู่ที่ 6,500 จริงๆเดินทางจริงมันไปจบที่ 7,000 แต่พอเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันหนึ่งต้องทำได้500
อืม ครับ
กิโล
ครับ
คือจริงๆทริปนี้มันไม่ใช่การท่องเที่ยวมัน ไม่ได้ขับเพื่อเที่ยว เป็นการทำ record มากกว่า
Story
story ทำ record มากกว่าว่าเราอยากจะ
อืม
ทะลุ แรงบันดาลใจตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
มันเฉลี่ยวันละ500กิโลก็ 7,000 กิโลแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะในการเดินทางเรา ก็รู้ว่า มันไม่ได้เป็นไปตามแผนเราไม่กล้าจองที่พักเลยสักที่หนึ่งนะครับเพราะว่าใน14วันเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
อืม
ก็ไม่จองที่พักเลยไป เดินชนเลย การเดินทางรอบประเทศ 7,000 กิโลเนี่ยณวันนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร
เป็นเรื่องง่ายซะแล้ว
นะครับเป็นเรื่องง่ายถามว่าณวันนั้นเนี่ยความยากของ HatyaiFaster คืออะไรรถหลักที่ใช้ในการเดินทางก็จะเป็น GS ตัว R 1100 1150 GSA นะครับก็จะมีพี่ต่อซึ่งเป็น Versys
อืม
650 นะครับซึ่งเป็นรถใหม่อันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
อืม
แต่ตัว 1100 1150 เนี่ยมันเป็นรถที่ผลิตตั้งแต่ปี 1993
อืมตอนนั้นเราใช้มันก็อายุประมาณ20กว่า
20 ครับ 20 กว่า
ใช่ไหม 30กว่าแล้ว
1993 ตัว 1100 นี่ผลิตมาถึง 1999 แล้วตัว
อ่า
GSA เนี่ยมีผลิตปี 2002 2003 2005 ซึ่งนั่นคือความยากผมในความยากที่หนึ่งคือรถเก่ารถปีลึกอย่างที่เรียกกันเนี่ยนะครับรถปีลึก
ครับ อ่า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  อ่า
คิดว่าน่าจะได้จะพอเอาตัวรอดได้
ในทริปนี้
ในทริปนี้
ผมมาใส่เสื้อ HatyaiFaster แล้ว
เรือใหญ่เวเตอร์เพราะเมื่อกี้พูดถึงเสื้อใช่ไหมฮะ
เป็นไงบ้าง อ่า
น้องพงศ์ก็นึกขึ้นได้ว่าจริงๆตัวเองก็พกอยู่ตลอดเวลาติดอยู่ในรถเนี่ยนะครับก็เลยจริงๆมี2เวอร์ชั่นนะครับเสื้อหลักของ HatyaiFaster
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อหลักตัวสีเขียวเนี่ยเป็นเสื้อหลักผลิตอยู่
ผมออกแบบเอง
3รุ่น น้องพงศ์ออกแบบ
ผมจะถามอาจารย์อย่างนี้หนังสือรอบประเทศของเราดีกว่า
ครับ
ทำไมถึงแรงบันดาลใจทำหนังสือ อยากรู้ตอนนั้นทำไมถึงได้เขียนหนังสือมา อยากรู้มาก
ครับจริงๆอ่ะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ ทำหนังสือเป็นเล่มเป็นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือผมอยาก ให้มีของที่ระลึกเป็นของขวัญกับน้องทุกคนที่ร่วมเดินทางด้วยกันเนี่ย เพราะว่าวัยเวลาผ่านไปก็คือมันก็หายไปลืมไป
อืมอืม
ถ้าไปทำคลิปทำอะไรมันก็ได้สั้นๆมันจะขาดรายละเอียดซึ่งตอนนี้มันจะมีทั้งเรื่องของการพัฒนา
ครับ
ในเรื่องของความในเรื่องของการแก้ปัญหาตลอดการเดินทางเนี่ยรถเสียเป็นว่าเล่นนะครับก็ต้องแก้ปัญหาการเตรียมตัวมีอะไรคือมันมีรายละเอียด
เยอะมาก
เยอะมากนั่นแหละฮะคือที่เขียนเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำเป็นเล่มอะไรออกมา
ครับ
เขียนเพื่อที่จะเป็นบันทึก ให้เป็นของขวัญให้น้องที่ร่วมเดินทางร่วมกิจกรรมเป็นของขวัญสำหรับพี่ๆที่แวะเวียนให้เกียรติเรามาร่วมแจมขับเป็นช่วงเป็นช่วงมาทานข้าวมาพบปะ
อืม อืมอืม
นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ย คุณพ่อผม ท่านเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
อ่า
และท่านเป็นคนชอบเขียนด้วย
ครับ
ผมก็เลยตั้งใจว่า ผมอยากจะเขียนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากความพยายามของพวกเราแล้วกันนะครับ
อ่า
ผมไม่ได้อยู่ที่บ้าน ผมเกิดที่อุบลราชธานี
ครับ
แล้วก็มารับราชการที่สงขลา
ครับอาจารย์
ก็ค่อนข้างจะไกลบ้านเสร็จแล้วมันเป็นวิธีการสื่อสารหนึ่งถึงคุณพ่อ ก็เลย อยากจะบอกเล่าอะว่าไปทำงานแล้วมีกิจกรรมทำอะไรบ้างอยู่กับเพื่อนยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นปกติของคุณพ่อคุณแม่เขาจะ
อืม ครับ
เป็นห่วงเรา ก็อยากจะเขียน ไว้ให้คุณพ่อได้อ่าน
อืม
พอเสร็จแล้ว จบผมใช้ กลับมาผมรีบเขียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะ ถ้าได้อ่านเนี่ยจะเห็นรายละเอียดแบบ เยอะในการเดินทางเกือบจะไม่หลุดอะไรไปเลยซึ่งเป็นเรื่องที่บางทีก็ฮาบ้างบางทีก็
อืม สุดยอดมากอาจารย์เก็บรายละเอียดได้ดีมากอาจารย์เขียนจากณเวลานั้นจริงๆ real time
ครับ
มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่แบบถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมีความแบบ พออ่านแล้วรู้สึกแบบมัน อยากจะหยิบสบิกกุญแจไปขี่ต่ออีกรอบหนึ่ง ภาพ ในหนังสือเล่มนี้อาจารย์ชอบภาพไหนที่สุด ในการเดินทางรอบประเทศไทย
โอ้โห มันเป็นแบบนี้น้องพงษ์ใน ตลอดทริปเนี่ยเรามีภาพที่น้องพงษ์ได้ไปตัวหนึ่งนะน่าจะหลายพันใบอะ
ครับ ครับ
และส่วนหนึ่งก็จะเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์จากกล้องหลักไปแล้วก็จากมือถือซึ่งก็จะไม่มาก
ครับ
แล้วก็จะมีจาก GoPro เป็นภาพเคลื่อนไหว ถามจริงๆอ่ะก็คือมันก็ประทับใจในทุกภาพทุกเหตุการณ์นั่นแหละแต่ว่ามันมีอยู่ใบหนึ่งที่ เรามาเปิดดูย้อนหลังเนี่ย เห็นความได้อารมณ์ของการเดินทาง
อืม
ตอนนั้นเราอยู่ที่สุพรรณบุรีรู้สึกนะครับแล้วก็เราจะลงมาที่
ครับ
กาญจนบุรี พอเสร็จแล้วมันจะมี ถนนแบบถนนลาดยางมีป่าอ้อย แล้วก็ช่วงประมาณสัก5 โมงเย็นก็แดดเราจะได้ความ sunset อะไรเข้ามาหน่อยหนึ่งได้อารมณ์
ครับ
อยู่ๆถนนโป๊ะมันเป็นทางแดงทางลูกรังอ่ะ
อื มครับ
แล้วก็พอพ้นจากหน้ารถของน้ำหมอไปเนี่ยมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยเป็นถนนแดงแล้วก็มีหลุมมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกเราที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
อืม
จังหวะนั้นผมอยู่ข้างหลัง พอเห็นจังหวะนี้ก็เลย ควักโทรศัพท์ขึ้นมากดชัตเตอร์ก็เลยเป็นภาพที่มัน บอกเล่าถึงการเดินทางที่มันมีความแตกต่างกันแบบ
อืม
วินาทีต่อวินาทีอ่ะเราอยู่ในความฝันกำลังเคลิ้มอยู่ดีๆ ตื่นขึ้นมาโป๊ะเจอโลกแห่งความจริงนี่มันเป็นดาวอังคารอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยแล้วทุกคนก็อยู่ในเฟรมหมดนะครับยกเว้นผมซึ่งเป็นคนที่กดชัตเตอร์ ก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ
อืม
มันองค์ประกอบอะไรต่างๆ
ภาพนี้ผมเป็นคนทำ artwork ผมก็จะใช้คำว่า GPS เพราะว่าเราตาม
<laughs> ได้เลยอ่ะ
GPS ของจริง วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะ ที่ เป็นเกียรติในการ มาเจอกัน
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
เพราะว่าผมไม่ได้มาเจออาจารย์นานมากเลย
เอาจริงๆอ่ะมันก็คือ ต้องพงน้ำหมอเนี่ยมันทำความฝันของพี่อ่ะให้เป็นจริง มากมากกว่าเพราะว่า พี่อยากจะเห็นสิ่งนี้แหละ แต่ว่า พี่อ่ะ หมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
passion เหรอ
มันไม่ใช่หมด passion คือสิ้นหวังไปแล้ว
หนังสือเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่น่าสิ้นหวังเลยค่ะ
อาจารย์
คือหมดหวังไปแล้ว 13 ปีครับต้อง13
อาจารย์ 10 ปีแล้ว
ปี
ตอน
แต่อาจารย์
ในปี
นั้น
รู้สึกยังไงตอนนั้นตอนที่ผมอยากจะมาทำตอนนั้น
แรกเนี่ย ดีใจมาก
ตอนมันมีหลายตอนนะ
ตอนที่มาเอาไฟล์เนี่ยแต่ต้องเชื่อไหมว่า พี่ดีใจแต่พี่แอบคิดเล็กๆว่ามันจะยังไม่เกิด
ตอนนั้นวิทยายุทธยังไม่แข็งกล้า
อ่า
คือผมตอนนั้นนะอาจารย์มันมีไฟ
เออ
แต่มันยังไม่รู้ทาง
มา แต่อาจารย์รู้ไหมว่ามันหมดเร็ว
อ๋อ
เพราะว่า หนังสือเราก็ไม่ได้อ่าน
เออเออ
หนังสืออื่นน่ะผมก็ไม่ได้อ่าน
เออเออ
เขาไม่ใช่เป็นคนอ่านหนังสือ
โดยพื้นฐานเราก็ไม่อ่าน หนังสือผมบอกเลยว่าผมมีอยู่ไม่กี่เล่มที่อ่านผมอ่านหนังสืออย่าใช้
เออเออเออ
เล่มแรกที่แกออกมาที่ว่าถ้าจะลองถึงซาลา
เออ เออเออ
เล่มที่สองก็เล่มนี้ไอ้เล่มนี้ไอ้เนี่ย เล่มเนี้ย
เออเออเออ
แล้วก็นั่นแหละไม่เคยอ่านเลย
อืม
มีหนังสือต่างประเทศก็มีไว้ดูลูก
พออ่านหนังสืออย่าใช้ใช่ไหม มันจุดประกายด้วยแบบว่าเราได้ไปเที่ยวมาหลายๆที่จุดประกายเว้ย
เหมือนได้เก็บเรื่องราว
ของ อาจารย์เราก็มีนี่หว่ามันมีของก็มีของแล้วก็ไปของมาดูดิ
เออ เออ
พออ่านว่าดิแนะนำตัวผู้เดินทางโอเคพอเริ่มอ่านอารัมภบทอาจารย์จะเขียนอารัมภบท
เออ เออ
อารัมภบทกับคำนำเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยแม่งได้เว้ยเฮ้ยอาจารย์แม่งเกินดีเว้ยพอเริ่มไปอ่านส่วนตัวเรื่องเกี่ยวกับแกจะอาจารย์จะเขียนเกี่ยวกับผมก่อนใช่ไหมเกี่ยวว่าเกือบจะไปแต่ไม่ได้ไป
เออ เออ เออเออเออ
อาจารย์เขียนว่าไงไม่เคยอ่านเลยอาจารย์เชื่อไหมตั้งแต่อาจารย์ทำอ่ะพอไปอ่าน
เออ
เอามาตั้งนานไม่เคยอ่าน
ไม่เคยอ่านเลย
แล้วแต่อีฟเองอ่ะก็ไม่เคยอ่านพออีฟมาอ่านอีฟว่านี่มันแต่งเป็นหนังสือแล้วนี่คือ
คือพี่เข้าใจ เออ
เข้าใจคำว่าคนเขียนบันทึกเฉยๆกับคนเขียนพรรณนามันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
เออเออใช่
แต่นี่เขียนเป็นบทที่อีฟว่ามันไม่ต้องแปลแล้วมันทำเป็นหนังสือได้เลย
อาจารย์เขียนอาจารย์ไม่ได้เขียนเว่นเวอร์ไง
เออ
ถามว่าเว่นเวอร์มันไม่ได้เว่นเวอร์แบบว่า
อุ้ย
ไม่ปิดแล้วอาจารย์ไม่มันเล็กมันไม่ได้ record โอเค
ที่เหลือเป็นหน้าที่ให้พงไปตัดเองค่ะอาจารย์